ครับกลับมาช่วงสองรายการบอกเล่าเก้าสิบกับสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับตะกี้ช่วงแรกเราได้คุยถึงเรื่องของการประชุมสมาคมแล้วก็คุยถึงความเป็นมาของท่านว่าที่ร้อยตรีท่านนครนะทีนี้สิ่งหนึ่งที่ผมเองจะไม่ถามไม่ได้คือตอนนี้หลายๆค่ายรวมทั้งต่างประเทศด้วยคุยกันเรื่องเหรียญดิจิทัลสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยเราก็ต้องอัปเดตในเรื่องพวกนี้อยู่ใช่ไหมท่านนายก
ครับก็
เรา
ต้องติดตามทุกสถานการณ์นะว่ามันมันจะไปได้ทิศทางไหนเราก็คอยติดตามอยู่ฮะ
จะต้องรู้ติดตามข่าวสาร ใช่ นะฮะเดี๋ยวผมก็ต้องขออนุญาตท่านว่าที่ร้อยตรีนครว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องนี้ในฐานะท่านนักกฎหมายเนี่ยท่านพอจะมีความรู้และคอยจะให้คำแนะนำให้กับผู้ชมทางบ้านหรือสมาชิกของผู้สื่อข่าวของเราอย่างไงบ้างครับ
ครับคือคือเรื่องเรื่องบิตคอยน์หรือว่าเงินดิจิตอลจริงๆบิตคอยน์เป็นเป็นแค่หนึ่งสกุลของเงินดิจิตอล
เชิญครับท่าน ครับ
เอ่อมันมีที่มาก็คือว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยมันเอ่อมีการมีปัญหาเรื่องการใช้เงิน เงินสกุลต่างๆเนี่ยที่ที่ว่ามีข้อจำกัดอย่างเช่นมีการปลอมแปลงหรือว่ามีการความไม่ปลอดภัยในหลายๆด้าน
ครับ
แล้วนักธุรกิจคนหนึ่งเนี่ยที่ซึ่งทุกวันนี้คนเขายังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นคนสัญชาติอะไรแต่ก็ใช้ชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะภาษาญี่ปุ่นก็เขาก็ตั้งรวบรวมตั้งสกุลเงินขึ้นมาแล้วก็ทำการซื้อขายบนโลกออนไลน์
ครับ
ก็ก็ก็เขาก็เรียกเขาเรียกว่าเหรียญดิจิทัลคือสร้างสกุลเงินตัวเองขึ้นมาแล้วก็ได้รับการยอมรับในกลุ่มกลุ่มธุรกิจของเขา
ครับ ครับ
นะครับซึ่งตอนหลังเนี่ยเงินสกุลดิจิทัลตรงเนี้ยมันมีความคล่องตัวคล่องตัวยังไงเช่นถ้ารับการยอมรับแล้วเนี่ยมันไม่มีค่าอัตราแลกเปลี่ยนคือมันมันเคลื่อนเคลื่อนย้ายไปทั่วโลกได้โดยที่ไม่ต้องไปเปลี่ยนเป็นเงินสกุลต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
<coughs> มันก็เลยมีการสร้างเงินสกุลดิจิทัลขึ้นมาเยอะแยะตอนนี้มีมากมายทีนี้พอมามาเมืองไทยเราเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยเขาก็ตาม
ครับ
ตลาดหลักทรัพย์ก็ตามแล้วก็นักธุรกิจไทยก็ก็ตามว่าจะเอาอยัางไงกันดี
ครับ
แล้วก็เมืองไทยก็เลยออกพระราชกำหนดนะครับการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ครับ
ซึ่งผู้ดูแลก็คือกลตคือตลาดหลักทรัพย์คืออนุญาตให้บริษัทเนี่ยจดทะเบียนเป็นผู้ประกอบธุรกิจค้าสินทรัพย์ดิจิทัลก็คือเงินสกุลต่างๆเนี่ยซึ่งท่านถ้าที่สนใจเนี่ยท่านก็ไปเช็คกับกลตว่ามีบริษัทไหนที่ได้รับอนุญาต
ครับ
ให้ค้าสินทรัพย์ดิจิทัลอันนี้ก็คือค้าเงินสกุลดิจิทัลเนี่ยท่านท่านต้องไปเช็คที่กกตลนะตลาดหลักทรัพย์
ครับ
อันนั้นการซื้อขายในในตลาดหลักทรัพย์อันนั้นก็คือเป็นเรื่องการ trading ค้าขายที่ที่ชอบด้วยพระราชกำหนดการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับผมพูดคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับ ในแง่ของกฎหมายเนี่ยในฐานะที่ท่านเป็นทนายความเนี่ยท่านมีความกังวล
อืม
กับในเรื่องของคดีความยังไงมันไม่เหมือนกับเงินบาทถูกไหม
ครับ
ไอ้การประเมินเพราะไอ้ตรงนี้มันเป็นการประเมินของทรัพย์สินถูกไหมซึ่งมันมัน
เออคือคืออย่างเงี้ย
มันมีอยู่เหรียญหนึ่งก็เป็น infinity อยู่ที่การค่าซื้อขายกันเอง
คืออย่างเงี้ยเอ่
เชิญครับ
อมันเป็นยุคใหม่ของของเศรษฐเศรษฐกิจโลกเป็นโลกหมายความว่าเขาต้องการจะก้าวข้ามสกุลเงินของแต่ละชาติ
ยุคดิจิทัล อืม ไม่ให้มีพรมแดนนะพูดง่ายๆ
อ่าประมาณนั้นก้าวข้ามสกุลเงินสมมติของบ้านเราก็มีไทยบาท
ถูกต้อง อ่า
อเมริกาก็มีดอลลาร์สหรัฐเอ่อเอ่อ
แล้วก็ ยุโรปก็มีสกุล
ยุโรปก็มียูโรเอ่อญี่ปุ่นก็มีเยนหรือว่าแม้แต่จีนก็มีหยวนเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สกุลเงินดิจิตอลที่เขาผลิตขึ้นมาเนี่ยเขาใช้สะดวกและยอมรับในกลุ่มการค้าของเขานะครับแล้วมันมันจะมีความคล่องตัวสูงมันไม่มีอัตราแลกเปลี่ยนที่ต้องเปลี่ยนเป็นเงินนู่นเงินนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วมันมีความเร็วในการโอนถ่ายโอนได้รวดเร็วมากคือแปลว่านักธุรกิจมองแล้วว่าถ้าสกุลเงินดิจิตอลมาเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเศรษฐกิจมหาศาล
อ่า ครับ อืม
แบงก์แบงก์ธนาคาร
แบงก์ธนาคารก็จะจะมีปัญหาเหมือนกัน
เออคนคนก็หันมาใช้พวกนี้
ธนาคาร อ่าเงินก็เงินเงินก็จะคือระบบธนาคารเนี่ยอาจจะจะต้องทบทวนตัวเองว่าจะอยู่ให้รอดภายใต้ความเปลี่ยนแปลงอันนี้ได้ยังไง
มากขึ้น
ทีนี้ผมมีข้อกังวลอย่างนี้ฮะท่าน
ฮะฮะฮะ ฮะ
คือฟังข่าวเนี่ยทุกค่ายก็จะออกเหรียญตัวเองถูกไหมทีนี้มันอย่างนี้ฮะไอ้ตรงเนี้ยเหรียญมันอีกหน่อยทุกคนจะมีเหรียญอยู่ในมือเยอะไหมถูกไหมก็มันก็ไม่ได้แตกต่างกับแบงก์มีหลายๆนานาชาติถูกไหม
อืม มัน ถูกถูกครับ
ถูกไหมฮะ
มันมันมัน
เวลาเวลาเราเราไปซื้อของหรือเรารายการแลกเปลี่ยนมันก็ต้องใช้เงินสกุลต่างๆถูกไหมของแต่ละบริษัทต่อไปอนาคตทุกบริษัทหรือแม้แต่เอาพูดง่ายๆว่าขออนุญาตที่เอ่ยนามเลยอย่างกรณีของกลุ่มเซ็นทรัลก็จะออกเหรียญ
อืม
บิตคอยน์ขึ้นมาใช้ถูกไหม
อืม ของของเขาเองฮะ
แล้วก็หลายๆบริษัทก็เริ่มที่จะทำตัวนี้ออกมา ที่เราลองเราเรามองในในแง่ของผู้ผู้บริโภคเนี่ยเมื่อมันมีหลายๆสกุลเหรียญถูกไหมไอ้ตรงนี้เรื่องของการวัดตรงนี้มันมันมีเกณฑ์อย่างหนึ่งเลยเรื่องของความน่าเชื่อถือของตัวเหรียญ
อ่า ใช่
ซึ่งมันจะผูกกับอะไรสถาบันของตัวเขาเองถูกไหม
อืมใช่
ว่าเหรียญเนี่ยมันโอเคสมมติคุณคุณกำหนดว่าเหรียญบิตคอยน์ตรงของกลุ่ม โอ เอ สมมติกลุ่มอะไรก็ตามเนี่ยถ้ามีมูลค่านี้แต่เวลาไปเทียบปุ๊บไปอยู่อีกสกุลหนึ่งอีกระดับหนึ่งบริษัทใหญ่กว่าไอ้ตรงนี้มันเกิดความลักลั่นกันนะ
ใช่ มันเป็นเรื่องเป็นเรื่องของกลุ่มการค้าที่เขาจะ
ผมกังวลตรงนี้ ยอมรับกัน
เขาจะจะสร้างเครดิตคือสร้างสกุลเงินเขาขึ้นมาถ้าเขาสร้างสำเร็จเขาก็มีมูลค่าของสกุลเงินของเขา
ครับ ครับ
ฮะแต่เวลาเนี้ยตัวล็อกมันก็คือว่าแบงก์ชาติกับกลต
มัน ยังยังไม่ให้เต็มที่เท่าไหร่
เอ่อสองสองสองส่วนเนี้ยคือแบงก์ชาติเขามีหน้าที่โดยตรง
อ่ะ
แล้วกลตเนี่ยก่อนที่เขาจะอนุญาตให้มีการซื้อขายเอ่อสินทรัพย์ดิจิทัลคือสกุลเงินพวกเนี้ยเขาก็จะมีการตรวจเช็คในระดับหนึ่งว่ามันน่าเชื่อถือหรือไม่เพราะฉะนั้นอย่างน้อยก็มี
อืม
basic ว่ามีพื้นฐานว่าโอเคอะไรที่เข้ามาอยู่กลตได้อนุญาตเนี่ยก็แปลว่ายังมีมาตรฐานในระดับระดับหนึ่งอะระดับหนึ่งเออ
เพราะ เพราะอะไรรู้ไหมฮะเรียนท่านนายก
อืม
แล้วก็ท่าน ทนายคือคือผมมองอย่างนี้ด้วยว่าอย่างกรณีเราพิมพ์แบงก์หรือธนบัตรรัฐบาลเราต้องมีทองคำเป็นปฏิวัติเงินตราถูกไหมสำรอง
อืมครับครับ
แต่เหรียญบิตคอยน์มันไม่ต้องอ่ะ
ไม่ต้อง
มีครับมีมีมีต้องมีผมผมไปดูข้อกำหนดแล้ว
เหรอฮะอนาคตใช่ไหม
เอ่อบบบริษัทไหนครับอนาคตเอ่อจะโดนควบคุมโดยธนาคารแห่งประเทศไทยเอ่อบริครับ
ออกมายัง ยังไม่ออก
ยังไม่ออกครับ
กำลังกำลัง
โอเค
ยังไม่ออกครับ
กำลังร่าง
อาเชิญ
เอ
กันอยู่กำลังร่าง
ต่อเชิญ
่อสมมุติว่าผมเนี่ยอ่ะสมาคมเราจะอยากมีเหรียญบิตคอยน์เขาบ้างเราต้อง
กันอยู่
อ่า
ทำแพลตฟอร์มขึ้นมา
เอาเราจะเลยกันใหญ่แล้วอ่ะเชิญต่อนายก
อ่าแต่ว่าแบบบิตคอยน์มันจะมีค่าก็ต่อเมื่อเรามีทรัพย์หรือมีเงินไปแพ็กไว้ที่
ไปวางเป็นเป็นหลักทรัพย์ประกันน่ะ
ไปค้ำไว้เหมือนเหมือนพิมพ์แบงก์อ่ะก็ต้องมีทองคำไปวางที่ที่เขาเขาว่านะที่ผมดูใน
อ่า ที่เขาว่าเนี่ย
ในในข่าวของของกระทรวงการคลังที่เขาออกมาแต่ว่ากฎหมายบังคับอะไรนี่
อ่า ครับ
อยู่
ยังไม่รู้ไม่ศึกษาฮะ
ยังยังยังต้องร่างกฎหมายออกมาฮะ
ยังหรือเยอะไม่งั้นวุ่นวายแน่
แล้วก็ตอนนี้เห็นธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะจะออกในไตรมาสที่สองมั้งครับของปีหน้าจะออก
ครับ
อืม
เอ่อบาทดิจิตอลออกมา
ของธนาคารเอาเองเหรอฮะ
ของธนาคารแห่งประเทศไทยฮะออกบาทดิจิตอลเป็นสกุลบาทดิจิตอลเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ
ก็ข่าวคือตรวจสอบจากที่แบงก์ชาติออกข่าวมาก็คือไตรมาสที่สองของปีหน้า
ข้อข้อดีครับข้อ
แต่ทดลองใช้อยู่แต่เริ่มทดลองใช้
ข้อดีของบิตคอยผมก็ลองศึกษาดูบ้างนะผมว่าหนึ่งเรื่องดอกเบี้ยนะการโอนจ่ายเงินการอะไรมันจะง่ายขึ้นการยืมเงินมันจะมีไหมดอกเบี้ย
อื ม
<laughs> เพราะตอนนี้โดนดอกเบี้ยหน้ามืดกันหลายราย
เพราะผมว่ามันเป็นในมุมมองมันเป็นอนาคตเองอย่างว่าถ้าเรากฎหมายของครอบคลุมไปถึงก็เสร็จผู้มีปัญญาสูงกว่าอันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยเราเห็นว่าบางทีคนรุ่นใหม่เนี่ยมาเล่นบิตคอยน์เขาบอกว่าเขาต้องการซื้ออนาคตถูกไหม
ฮะ อืม
ปล่อยทิ้งไว้หรืออะไรพวกนี้แล้วบางอย่างเนี่ยเมื่อกฎหมายยังไม่มีการครอบคลุมเนี่ยเราเห็นในปัจจุบันเนี่ยหลายๆชาติเนี่ย anti sanction เรื่องพวกนี้มากถูกไหมฮะแต่เราไม่รู้ลึกๆก็มีเป้าประสงค์อะไรหรือเปล่าในฐานะที่ท่าน
ผม
ทนายเนี่ยอยู่เมืองนอกอยู่อเมริกาอังกฤษมาเนี่ยผมว่าท่านพอจะทราบในเรื่องเทคนิคเรื่องพวกนี้อยู่พอจะให้คำแนะนำกับท่านผู้ชมทางบ้านหรือทางสมาชิกของสมาคมผู้สื่อข่าวที่ชมรายการเราอยู่ได้ไหมครับ
คือตัวตัวนี้เขาเรียกว่าคริปโตเคอเรนซีก็คือสกุลเงินดิจิทัล
ครับ
บิตคอยน์ก็เป็นแค่หนึ่งสกุลเงินเท่านั้นเองมันมีอีกหลายสกุลเงินมากนะครับตอนนี้ถ้าท่านที่สนใจจะไปเกี่ยวข้องเนี่ยความจริงเรื่องนี้มีกฎหมายใหม่ใหม่มากๆเลยแม้แต่
ครับ ครับ
อเมริกาอังกฤษหรือว่าจีนก็กำลังไล่ไล่ตามเรื่องนี้ก็กำลังตกลงกันว่าจะเอาอยัางไงกับกับมันเรื่องนี้แล้วหลายชาติก็สรุปว่าอย่างชาติเราเนี่ยก็จะบอกว่าเราก็จะมีบาทดิจิทัลออกมา
อ่า เพื่อมาใช้จ่าย
ปีปีหน้าอ่าปีหน้าเนี่ยออกมาจะมาใช้ละ
ครับ อืม
อ่า
แล้วก็จีนเขาก็บอกว่าเขาก็จะมีเขามีแล้วตอนนี้เขามีหยวนดิจิทัลแล้วออกมาแล้ว
มีหยวน อ่า อ่า
เริ่มทดลองใช้แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่า หลักคิดก็คือว่าต้องต้องเดินตามความเปลี่ยนแปลงของโลกที่มันเปลี่ยนไป
ต้องศึก
ครับ
เพราะว่ามันจะเป็น support การค้าและเศรษฐกิจสมัยใหม่เพราะฉะนั้นทุกคนต้องปรับตัวแต่ถ้าใครอยากจะสนใจเข้าไปเกี่ยวข้องเรื่องนี้
ต้องศึกษาให้ดีใช่ไหม
ท่านท่านต้องต้องดูว่าบริษัทนั้นเนี่ยที่ trading หรือว่าค้าขายสินทรัพย์ตัวนี้เขาได้ปฏิบัติถูกต้องตาม กฎหมายกลตไหม
ครับ
นะฮะเพราะว่าเรามีพรกประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องควรจะไปเช็คกับกลตให้เรียบร้อยว่าคนที่เราไปเกี่ยวข้องเนี่ยเขาเขาขึ้นทะเบียนกับกลตเรียบร้อยไหม
ครับ
นะครับ <coughs> แล้วอย่างเช่น <coughs> มีการเปิดตึกแถวให้เราไปเล่นออนไลน์สิ่งเหล่านี้มันก็มินเมย์อยู่มินเมย์หมายความว่าไงคือถ้า <coughs> ทำตัวเป็น โบรกเกอร์ตามพระราชกำหนดประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยคือซึ่งต้องขออนุญาตตลาดทรัพย์แต่ไม่ได้ขออนุญาตก็จะมีปัญหา
ครับ
นะฮะเพราะขัดผัดพระราชกำหนดอันนี้ก็อาจเป็นไปได้ถ้าเขาทำตัวเป็นโบรกเกอร์ตรงนั้น
ครับ
นะฮะหรือว่าถ้าหากว่าการการันตีเรื่องความน่าเชื่อถือเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย
ครับ
มันไปถึงตัวบริษัทที่เขาเป็นเจ้าของเงินจริงหรือเปล่า
ครับ
ก็ต้องต้องระวังตรงนี้เพราะว่าถ้าหากว่ามันมันไปไม่ถึงตัวแม่เขาเนี่ยแล้วเราเอาเงินทองไปลงเนี่ย
มันเสี่ยง
มันเสี่ยงมันก็อาจจะโดนเรื่องฉ้อโกงหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่อะไรอย่างนี้
ใช่
ถ้ามัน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 จะเข้ากรอบนั้นนะผมว่ามันมีสิทธิ์นะฮะ
เป็นไปได้เออเออเอออืมเราเราต้องดู
ว่าว่าคนคนไปลงทุนไปซื้อแล้วเงินจะสูญไหมทีนี้ทีนี้
ใช่ อ่าต้องดู security อันนี้ด้วย
ข้อข้อหนึ่งฮะที่ที่ผม
อ่ะเชิญท่านนายก
อืม
สนับสนุนไอ้เหรียญบิตคอยน์เนี่ยฮะหรือว่าคริปโตซี่ใช่ไหมฮะ
อืม คริปโตเคอเรนซี
คริปโตเคอเรนซี
เออ
คริปโตเคอเรนซีครับ
เออ ผมว่าประเทศไทยที่อึดอัดมาเรื่องหนึ่งเนี่ยตลอดแล้วนะคือเรื่องของแบ็คลิสใช่ไหมฮะหรือว่าอะไรนะเขาเรียกอะไรนะทำให้ระบบนักศึกษารุ่นใหม่ๆเนี่ยเข้าสู่ระบบการเงินซื้อนู่นซื้อนี่ไม่ได้เขาเรียกเครดิตบูเครดิตบูโรใช่ไหมครับ
อ๋อคิดไปเลย
ซึ่งไปซื้อโทรศัพท์เครื่องหนึ่งก็เป็นทำให้ระบบเนี้ยมันจะทลายไอ้กลุ่มนี้ได้ผมก็เรื่องของแบงค์เนี่ยตีกันมาตลอดนะบางทีน้องๆที่เป็นนักศึกษาสมัยนั้นยังเด็กๆอยู่ก็รู้เท่าไม่ถึงการเข้าไปซื้อก็ขึ้นแบ็คลิสต์ไว้มาปัจจุบันทำธุรกรรมทางการเงินลำบากมากไอ้นี้เข้ามาแล้วครับจะได้แก้แค้นแบงค์สักที <laughs> ผมไม่ได้โกรธแบงค์นะครับแต่ว่าแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงๆผมว่าประมาณ
เออ
เด็กรุ่นใหม่มาประมาณเด็กรุ่นใหม่มาอายุสักยี่สิบสามสิบนะฮะรุ่นนี้จะติดเยอะนะติดติดไอ้ไอ้อะไรเครดิตบูโรนะฮะตรวจมันจะกู้บ้าน
เออ เออ
ไม่
กู้อะไรก็ไม่ได้
ท่านไม่ต้องรุ่นใหม่รุ่นเก่าก็เจอเหมือนกันแหละเครดิตบูโรใช่ไหมก็อย่างอย่างที่บอกอะ
ก็เจอนะฮะเนี่ย เหรียญนี่เข้ามาสนับสนุนเต็มที่เลยครับมันจะ
เออ
ถ้าถ้าคุยแบบสนุกสนุก
ทลาย กำแพงกั้นตรงนี้ทันที
เออ
นะคุยแบบสนุกสนุกนะท่านทั้งสองเนี่ย
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยคนไทยเราเนี่ยการใช้จ่ายเนี่ยเราใช้สกุลสองสกุล
ฮะ
สกุลคอยอย่างเดียว
ฮะ เออ
รอคอยใช่ไหมเงินรอคอย
ไม่ใช่ไม่ใช่บิตคอยนะสกุลคอย แล้วเราก็จ่ายในในลักษณะแบบรูปแบบเงินหยวนกับเงินเยน
เออเงินเดือนใช่ไหม
จะหยวนหรือจะเยนต้องถามท่านนายอันนี้คุยแบบสนุกสนุกนะว่าทุกวันนี้เราก็ใช้สกุลคอย
เออ
อืม
เจ้าหนี้ก็ต้องคอย
นี่มานั่งคอย
เรา
นี่
เราดูจากเฟซบุ๊กบ่อยนะเจ้าหนี้เจ้าหนี้จะทวงเงินต้องคอยอย่างเดียวคอยโอกาสคอยเวลา
ครับ ครับ ฮะ รอให้มีก่อน
ถูกไหม
แต่แต่แต่ทีนี้ผมได้คุยกับน้องๆหลายหลายคนนะคือโทรศัพท์มาคุยได้คุยกันทางไลน์เออเขาก็สอบถามเรื่องเงินตัวนี้มาผมก็พยายามหาข้อมูลให้อยู่แต่
เออ
ข้อดีที่เห็นตรงกันทุกคนอึดอัดในเรื่องว่าผมเคยเป็นหนี้สมัยนั้นมาดูที่ตอนนี้ผมรวยแล้วแต่มีตังค์แล้วแต่ก็ยังจะทำธุรกรรมทางการเงินค่อนข้างลำบาก ผมเลยเออไอเหรียญที่เข้ามาเนี่ยมันจะได้กำแพงกั้นระหว่างคนรวยคนจนระหว่างแบงก์กับคนจนคนจะกู้เงินมันจะได้หมดไปสักทีฮะ
อืม
ไม่แน่นะท่านเพราะยังไงผมคิดว่ากฎหมายหรือหรือเครดิตบูโรเนี่ยมันเป็นการแสดงฐานะในเรื่องการกู้ยืมเงินยังไงมันก็ต้องมีการพัฒนา
ไม่คือคือช่วงต้องยอมรับช่วงนั้นน้องๆเนี่ยเขาก็ไม่รู้เท่าไม่ถึงการซื้อโทรศัพท์ซื้อไปกู้ซื้อไปเข้าไม่ถึงการพอมาเนี่ยมาจังหวะหนึ่งถึงแม้ใช้หนี้ไปแล้วแต่มันก็ยังเป็น
ใช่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 
มันก็ยังโชว์อยู่อ่ะ
ยังโชว์อยู่ทำให้เกิดปัญหานี่แหละคือคือช่องว่างที่เอาเปรียบ
ต้องถามทนาย ว่าความบ่อยๆท่านต้องเรื่องพวกนี้
<laughs>
ผมนะผมนะ
ท่านแก้ปัญหาไง
เป็น
ผมผมก็โดนนะ
เป็นห่วงฮะเป็นห่วงฮะ
ผมไปโวยถึงนู่นมานะที่อาคารสงเคราะห์ผมไปลุยเลยว่าผมเป็นได้ไง
ใช่
คือเรื่องเรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นเป็นเป็นการส่งสัญญาณอย่างหนึ่งนะในเรื่องของการที่จะกู้ยืมเงินพอเสร็จเนี่ยแบงค์คุยซะดิบดีอ่ะพอบอกว่าท่านติดเครดิตบูโรแล้วยังไงล่ะครับท่านว่าท่านมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เออ
กู้ไม่ได้เหรอครับ
ครับ
ถูกไหม
ฮะ
อย่าลืมนะอ่ะอย่างกรณีนักศึกษาไปกู้กยศแล้วไม่ได้จ่ายตังค์มันก็ขึ้นเครดิตบูโรอยู่ดี
ฮะ
แล้วเสร็จเด็กจะไปฝึกงานจบงานเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งอย่างพอท่านนายกพูดเนี่ยท่านทนายก็ทราบอยู่ถูกไหมพอจะไปกู้บ้านเด็กรุ่นใหม่ไม่มีสิทธิ์กู้เพราะติดเครดิตบูโรเลย
อืม เออไม่จะกู้เหรอติดเรื่องนี้
เออ
จบเลย
ไอ้บิตคอยมาผมถึงสนับสนุน
เออ
ถูกไหม
ได้ให้ทลายกำแพงตัวนี้สักที
<laughs>
แต่ผมไม่คิดถึงขนาดนั้นเพราะผมกลัวว่ายังไงกฎหมายมันก็ยังมันมีวิธีในการรัดกุมแล้วก็ทาง สถาบันการเงินโดยเฉพาะธนาคารแห่งประเทศไทยก็ต้องหาวิธีมาตรการในการเข้ามาควบคุม
อืมก็ก็ก็อย่า
ผมคิดอย่างนี้เหมือนกัน
ก็อย่าไปครอบเยอะก็แล้วกันให้ให้ทางเดินเข้าไปได้หน่อย
นะฮะ เพราะเพราะบังเอิญเนี่ยผมมีโอกาสได้เข้าไปนั่งฟังในกลุ่มของกรรมาธิการอนุกรรมาธิการเรื่องการเงินการธนาคารผมคิดว่าอะไรเรื่องเนี่ยทางถ้าส่องกล้องอะไรกระทรวงการคลังหรือการเงินสถาบันการเงินผมคิดว่าเรื่องพวกนี้เขากำลังพิจารณาอยู่เหมือนกัน
อืม
แล้วกำลังหาทางออกว่ามันจะทำยังไงทีนี้
รอครับ
พอมาเจอในท่านทนายเนี่ยในฐานะเนี่ยว่าก็เข้าไปศึกษาเรื่องนี้เหมือนกัน
ครับ ใช่ฮะเราตามเรื่องนี้
ท่านคิดว่ายังไงฮะ
คุยคุยต่อ
ในช่วงนี้
ก็
ตอนสามไหมเวลาหมดละตอนนี้
สุดท้ายคือรอกฎหมายนิดนึงฮะเพราะว่าทางทางหน่วยงานรัฐก็ก็เตรียมออกกฎหมายตอนนี้เราก็ยังไม่มีกฎหมายชัดเจนเรื่องนี้
โอเคครับก็ยังไงเรื่องนี้นะฮะก็อย่างที่บอกว่าคงต้องคอยต่อไป
อ่าต้องรอกฎ อืมอืมอืม อืม
นะครับเดี๋ยวช่วงสามเรามาอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งเป็นที่เรื่องน่าสนใจเหมือนกันเรื่องซื้อของทางออนไลน์ไม่ได้ดั่งใจวันนี้ท่านทนายเราก็จะบอกว่าเราไม่ได้ดั่งใจเราจะต้องทำยังไงเดี๋ยวเรามาพบช่วงสุดท้ายของรายการบอกเล่าเก้าสิบกับสมาคมผู้สื่อข่าวครับ